ตอนนั้นเนี่ยละครเนี่ยนะครับเอ่อ on air เนี่ยอาทิตย์ละครั้งนะฮะเลยยาวสี่เรื่อง
ฮัลโหล เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะพี่แท่งพี่แท่งฟังก่อน
ไม่มีเวลาไม่ใช่ตอนนั้นตอนนั้น on air ก็ประมาณสัก
ประเด็นประเด็นนี้ขอช่วยเล่าได้ไหมคะ
อ้าว
ขอขอแหม่มช่วยเล่าหน่อยได้ไหมอ่ะ
อ้าว
อุ้ย
เออได้ได้ พี่แท่งได้ไหมครับ
เขาถามมาพี่
คงคงต้องยอมนะครับองค์หญิงมาเองใช่ไหมครับ
ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแหม่มคัทลียาแมคอินทอชครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทางไหนเอ่ย ทางไหน สวัสดีค่ะ
ไปนั่งนั่งนู่นดีกว่าครับใกล้ๆหน่อยครับใกล้ๆ
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
มอสมอสขยับมาตรงนี้เออพี่แท่ง
ผมขยับแล้วพี่ผม
เชิญครับเชิญครับ
ตรงไหนได้คะตรงนี้
ตรงนี้ด้านนี้เลยครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับ นี่นี่เดี๋ยวดิม้วนหน้าไปดิ
ม้วน ขอม้วน ขอม้วนรอบหนึ่ง
ม้วนหน้าไป ม้วนหน้าไป
ดีนะวันนี้น่าเกลียด
เอาละครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแหม่มคัทลียาแมคอินทอชอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้ เฮ้ยพวกคุณเล่นอะไรกันเนี่ย
องค์หญิงนภัสราวดีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับองค์
วันนี้เราได้
เวอร์ชันแรก
หญิงครับ
รับเกียรติเลยครับจากพี่แหม่ม
นะครับวันนี้ก็มาด้วย
โอ
เลยครับ
้
ค่ะ
สวยไหมครับ องค์หญิงผม
เฮ้ย
องค์หญิงผมสวยนะ
ทำทำหน้าไม่ค่อยถูก
โอ้ยตกตกใจตกใจ
ได้เมื่อกี้เสียงอึก
ตกใจไม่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 คิดว่าองค์หญิงจะมาจริงๆไปไปเสด็จไปไหนมาพี่
ค่ะ เสด็จไม่เสด็จแล้ว ทางนี้ต้องเสด็จแล้วล่ะหมดยุคเราแล้ว
เลยเลยครับไม่หรอกครับ
อืม
โอ้โหองค์หญิงมานี่
ตอนนี้พี่แท่งเงียบๆกันเลยนะ
ไปไม่ถูกเลยนะฮะน้องเชี่ยว
พี่แท่งพี่แท่งตอนนี้เป็นเป็นแขกรับเชิญแล้วกันนะฮะ
ครับครับครับได้ครับ
ครับผม
แล้วหนูเป็นพิธีกรนะคะอ๋อไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช่ฮะนี่ก็แขกรับเชิญเหมือนกันตอนนั้นถามถามคุณแหม่มนิดหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นอยากหยุดตะวันเวอร์ชันแรกเนี่ย
ค่ะ
ดังขนาดไหนฮะ
เออก็ถือถือว่าดังมาก
ที่สุด
ครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะแหม่มนะคะ เพราะว่าอันนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่สองของแหม่มเอง
ครับ
แล้วก็แล้วก็พี่บอยก็ได้บอกไว้แล้วด้วยว่าเออแหม่มทำใจนะพี่แท่งจำได้แบบพี่บอยพูดกับเราว่าแบบอย่างตอนเรื่องเรื่องเพื่อเธอเนี่ยก็ดังดังมากระดับหนึ่งเสร็จแล้วพี่
อืมครับทำใจเรื่องอะไรครับ
เดี๋ยวสิก็ให้ขอพูดนิดนึง
อ้าว
ถอนใส่ถอนใส่บัวใส่ถอนใส่บัวใส่แล้ว
พี่แท่งก็ใจเย็นดิพี่
เสร็จแล้ว แล้วเขาก็จะบอกว่าเรื่องที่สองเนี่ยอาจจะไม่ดังมากเท่าเรื่องแรกส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนั้น
อ่า ครับ
ว่าเรื่องที่สองก็ดังมาก
อืม
เพอเอเพอเอิญได้ประกบกับ เนี่ยค่ะซูเปอร์สตาร์เขาก็เป็น
แหม พูดจา
นี่
พระเอก เออสมัยนั้นเขา ก็ดังจริงๆ
Talk of the Town
เหมาะ
Talk of the เขาก็ดังจริง
ใช่พี่ผมพี่แท่งเท่มากๆเลย
อืม
ๆเราเป็นแค่ส่วนเล็ก
ครับ
อืม
ๆเขาเป็นพระเอกโอ้โหโด่งดัง
ครับผมขอบคุณ
อืม
นะคะ
มากครับ
อีกนิดนึงก็จะขอลายเซ็นแล้ว
แหมพูดไปก็ช่วยกันเล่นนี่แหละ
อยาก ก็อยากจะขอเขาแต่เขาก็ยังไม่ให้เออ
เรื่องดี
เออแล้วแล้วเท่าเท่าเท่าที่จำได้ละครเรื่องนี้ดังมากดังถึงขนาดว่าละครที่
เรื่องดีผู้กำกับเก่ง
on air ในตอนสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
ถึงกับถึงขนาดต้องทำเป็นตอนพิเศษขึ้นมาเลยจำได้ไหมครับ
เออ
จำได้ที่เขาเขาจะมีไปแบบถามพวกเอ่อเหล่าคนดูอะค่ะ
ครับ
ว่าอยากให้จบแบบไหนจะจบยังไง
อ๋อ
คิดดูอะคุณมอส ละคร เล่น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 ไปอยู่ดีมีตอนพิเศษว่าถามว่าเออจะให้จบยังไงดีวะ
ต้องถาม ก็อาจจะคือคนเขียนบทคิดไม่ออกหรือเปล่าพี่หรือไง
ไม่ใช่เขาเห็นว่ามหาชนแล้วไงเป็นละครของมหาชนอ่า
คือไม่คนเนี่ยติดตามแล้วก็อยากจะออกความคิดเห็นว่าอยากให้จบไม่อยากให้พระเอกตายอยากให้นางเอกอะไรอย่างนี้
อยากให้ happy ending อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือร่วมเข้าไปในอยู่ในละครเลยอิน
มีส่วนร่วมอืม
อินเข้าไปเลย
ค่ะ พี่แทงไม่รู้ใช่ไหมเนี่ย
รู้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 พอพอพอไม่รู้สิ
ไม่รู้ว่าไม่ใช่ไม่รู้ว่าแหม่มจะมา เออเห็นไหม
รู้จะตกใจเหรอ
เอ้ย
นี่
ไม่
เขาถามว่ารู้เรื่องเรื่องบทบาทอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ถามว่าเรื่องมาไม่มา
เออ
ไม่รู้อะไรตั้งแต่มาเนี่ยไม่รู้อะไรแล้วเนี่ย งงไปหมดแล้วเนี่ยฮะ
โอ้ตายแล้ว
ไม่แล้วผม
น้องเขางงแล้วเนี่ยน้องเขางง
ผมน่ารักนะส่งน้ำชาด้วยนะ
ฮะ
น้องเรื่อง
นี่ไงเนี่ย นี่ไงเนี่ย
เคยไหมเคยเคยเจอเคยเจอพี่แหม่มไหม
พี่ชายของเราเป็นอย่างเงี้ย
ไม่เคยนี่ครั้งแรกเหรอ
ครับผมค่ะ
อ๋อจริงว่าแล้วน้องแกรนฮะ
ไม่เคยเหมือนกันค่ะ
อ๋อเหรอนี่แหละพี่แหม่ม
ไม่ใช่มั้ง
นี่ สน
อ้าว
ตัวจริงน้ำเชื่อเป็นอย่างนี้เลย
น่ารักน่ารัก
แกเป็นอย่างนี้จริงๆ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยที่สมบทบาทได้นี่เก่งมากนะบทบาทน้ำเชี่ยวเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันคนละมันคนละเรื่องตัวจริง
ไม่ใช่เลยอันเนี้ยไอ้แท่ง
โอ้ยน้ำเชี่ยวน้ำเชี่ยวตอนนั้นโอ้โหเขา
โอ้ยน้ำเชี่ยวเขาแทบจะไม่ได้ยิ้มเลยนะในเรื่องอ่ะเขาก็จะแบบ
แต่น้ำเชี่ยวเรื่องนั้นเขาดุนะ
เข้มเข้มขรึมเขาดุเขาดุเขา
ดุมากพี่บอยขนาดบอกเราเล่นดุแล้วเนี่ยพี่บอยบอก ต้องให้กดดันกว่านี้อีก
อืม
อืม
กดดันให้รู้สึกว่าคนนี้โอ้โห
ใช่
ถูกพลัดพรากมาจาก บ้านเกิด
ค่ะ
เมืองสิคลินแล้วก็มาที่นี่ยังมาโดนกดดันอีก ให้ดูน่าสงสาร
แล้วพี่แหม่มเคยดูเวอร์ชั่นของของน้องของคนไหมครับ
อืม
ดูก็ติดตามอุ้ยเขาก็แต่งตัวเปรี้ยวเลยนะ
อืม อ๋อ ตอนตอนนั้นตอนนั้นแต่งตัวไงครับเปรี้ยวป่ะ
ตอนนั้น
โอ้ยผ้าถุง
เราก็ว่ายุคเราเนี่ยไม่ม
เจ็ดชิ้นป่ะเจ็ด
ี
เอาเหรอ
ชิ้นหรือเปล่า
โอ้โหหลายชิ้นอะไรเขา
สองชิ้นสองชิ้น
สมัยเราเนี่ยเป็นกางเกงไม่
เฮ้ย ใส่สองชิ้นเองตอนนั้น
อะไรสองชิ้น
เป็นกางเกงขายาว
งบน้อยงบน้อยสมัยนั้น
อ่ะ
ขายาวเสร็จมีเสื้อข้างในแล้วมีสูททับอีกคือเก็บปิดปิดหมดเลยแต่สมัยนี้เขาได้แต่งตัวไปวัยรุ่นก็ไม่อยากจะบอกก็ทราบใช่ไหมคะว่ามันสิบสี่ปีผ่านมาแล้ว
อ๋อ อ๋อ
จริงเหรอเรื่องนี้
จะไปย้ำให้พี่แท่งทำไม
เรื่องนี้เรื่องนี้สิบสี่ปีเหรอ
สิบสี่ปีแต่เราก็ควรจะภูมิใจว่าหน้าตาเราก็ยังได้อยู่นะ
อ๋อ อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวถามคุณแหม่มนิดนึงนะครับ
เหมาะสมแล้วเหมาะสมแล้ว
ค่ะ
ตอนที่เล่นตอนนั้นเนี่ยยังพอจะจำได้ไหมว่าประทับใจฉากอะไรที่สุด
เออมีฉากประทับใจไหมครับ
อันนี้เป็นคำถามที่ลำบากใจมากเพราะว่าเพราะว่าประทับใจทั้งเรื่องเอ่อเลือกมาสักฉากหนึ่งแล้วกันนะแต่จริงๆประทับใจทั้งเรื่อง
ครับ ครับ
เอ่อฉากที่ประทับใจก็คงจะเป็นฉากที่ ที่ เอ่อพระเอกกับนางเอกไปยืนด้วยกันที่ทะเลแล้วก็พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้ามันก็เป็นแบบช่วงเวลาที่
อ๋อ
ไดลงไดอะล็อกมันก็เป็นคำพูด
ใช่มันก็แบบ
อุ้ยฉากนั้นต้องไปซ้อมไดล็อกรอพระอาทิตย์
หมายหมายว่าด้วย dialogue ด้วยด้วย
บทพูด
บทพูดนะคะแล้วก็สถานที่แล้วก็พระอาทิตย์มันก็สวยแล้วก็มันก็จริงอย่างที่อย่างที่พี่ดินแกเขียนไว้ว่าแบบเออพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแต่ว่ามันไม่สามารถจะมาบรรจบกันได้แต่มันก็มีช่วงเวลาหนึ่งสั้นๆที่มันสามารถจะมาเป็นผืนเดียวกัน
อืม
โอ้
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบ
ตาย
โอ้โหขนลุกขนลุก
ขนลุกขนลุกขนลุก
คนลุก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 
ครับ
แล้วก็แล้วก็มันก็ แล้วด้วยการที่มันร้อยเรียงเรื่องมาจนถึง timing ตรงนั้นมันก็ peak อะ peak มากว่าแบบเออสองคนจะต้องจากกันแล้ว
ก็เทียบสองสองชีวิตนี้
พี่แท่งครับประทับประทับใจฉากไหนครับ
อืม ฉากฉากวันสุดท้ายมั้งครับวันวันวันที่ต้องลากัน
เอออันนั้นก็อันนั้น
ครับ
แต่เขาได้อยู่ด้วยกันวันสุดท้ายแล้วเขาต้องจากกันอะไรเงี้ย
ก็ประทับใจ อืม
ก็ก็ธรรมดาที่แบบเริ่มต้นมาด้วยกันรู้จักกันเรียนรู้กันแล้วก็ เอ่อหนีตามล่ากันมาความหมายของเรื่องมันน่ะอยากหยุดตะวันไว้ที่ปลายฟ้าเพราะว่า วันที่ถ้าเราหยุดมันได้เนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราอะได้อยู่ด้วยกัน
อ๋อ อืม
แต่ว่าไม่มีใครหยุดได้ไงเพราะว่า
อืม
แล้วเดี๋ยวมันก็จะ
ถึงพอ
มันก็ต้องรับ
รับขอบ
เช้ามาแล้วเราก็ต้องจากกันแล้วนั่นก็เป็นเป็นซีนซีนที่ประทับใจว่าพระเอกนางเอกก็ต้องจากกันพอเช้าแล้วเราต้องกลับเมืองแล้วนะเราก็ต้องอยู่ที่นี่ต่อไปโอ้โห
ไป อินขนาดนี้เนี่ยถามจริงมีกิ๊กกักอะไรบ้างหรือเปล่า
มีกิ๊กกักอะไรเหมือนบางคนหรือเปล่า เอาขออีกที อ่ะกล้องช่วยจับมอสหน่อยครับ
พี่ มันผ่านมาแล้วนะพี่ มีกิ๊กกักอะไรบ้างหรือเปล่าครับพี่เฮ้ยไม่ใช่
พี่แท่งตอบก่อนเขาถามพี่
เขาจะบอกเหรอ <laughs> แหมละครน่ารักครับนะฮะมันก็เลยพลอยทำให้แบบว่าทุกอย่างน่ารักไปด้วย
ครับ มันก็หวานไปด้วยตามไปด้วย
อินอิน
ครับผม
ไม่นะเป็นนักแสดงมันก็ต้องอินเพื่อที่
ครับ
ครับ
จะให้ได้ดูสมจริงสมจัง
ใช่
อืม
ค่ะ
ไม่มีเวลาไหนที่ผมไม่ห่วงคุณเลยนะนี่เหรอ ประโยคเพราะมากนะฮะ
ยังไม่ทันถาม ไม่ให้จังหวะถามนิดนึง
อ้าวถามว่า
ไม่เอาแล้วผ่านไปแล้ว
อ้าว
เอางี้ดีกว่าเมื่อกี้น้องน้องแกนเขาบอกว่าเป็นฉากตกน้ำ
อ่ะ ตกน้ำ
ผมว่าไปดูดีกว่าว่าจะเซ็กซี่ขี้เล่นแล้วเป็นกันเอง
เป็นกันเองขนาด
อ๋อมีมีให้ดูเหรอฮะ
มีให้ดู
มีมี
โอ้
โธ่
มี
ฉากตกน้ำนะ
อยากดูครับอยากดู
เอาไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ครับไปชมกันพร้อมๆกันครับ
แล้วอะไรตกปลาป่ะพี่แท่งของเราอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวยังไงเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยเราไม่ได้ เราไม่ได้ว่าใครบ้าง
ไม่ดูคิวเขาเลยไม่ยอมดูสคริปต์
เฮ้ย อะไรบ้า ไอ้นี่มันฉัน อันนี้มั้งนะเนี่ยแหละ
อันนี้ไงที่สุดท้ายแล้วจะไม่จะจากกันเออ
ที่ที่บอกว่าเดี๋ยวพอมันเช้าเนี่ยมันเลยไม่ได้นอนทั้งเช้าอ่ะ อยากได้ซีนอย่างนี้ อันนี้แหละ โอ๊ย อันนี้ใช่ มีไหมมีไหมมีอะไรแบบว่าภาพจำอะไรอย่างเงี้ยมีไหม เล่นละครอ่ะเล่นละครมีอะไรไหม
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ไม่จมจมไปนานมากเลย
ทำไมคุณถึงมาวุ่นวายกับชีวิตฉันมากขนาดนี้อ่ะ เฮ้ยแต่พี่แท่งก็หน้าเหมือนเดิมเลยนะ
เออ
ถ้าคุณประสาทไป
อะไรนะอะไร
ไม่ใช่
ถ้าคุณระแวงเกินเหตุ
นะ
ไม่ใช่
ถ้าคุณเหงาไม่มีอะไรทำ
ไม่ใช่
เพราะอะไรล่ะ
นี่ไง
อ่ะ
เฮ้ย
แกล้งกันนี่หว่า
แล้วไหนบอกจะเอาเอาคู่นี้มาไง
เออ
แล้วก็อ๋อมีเหรอในในนั้นไม่มีเหรอ